กินได้ตั่วเนาะ
แซ่บบ่ ตู้เย็นบ่ล่ะเนี่ย
บ่บ่มันบ่เย็น
บ่ได้บ่
นี่น้ำแข็งแม่มาแล้ว
อ๋อ ยังจะไลฟ์สดบ่นี่
แม่นครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันอันผมบ่ได้ไลฟ์มาโดนหลายเดือนแล้วเดะตอนนี้บ่มีไผรับชมครับตอนนี้
ที่เก่าคนโอเคอยู่ผมยังมาหาคน
ตอนนี้ไสล่ะ ไลฟ์สด ครอบว่าบ่ได้ไลฟ์โดนเนาะ
ฟังเพิ่นไป
ทดสอบทดสอบ หรือไลฟ์แล้วบ่นี่
ใส่แล้ว
โอ้ไลฟ์แล้วขึ้นวิแล้ว
เซเว่นมาแล้วครับ
พอดีผมลองลองเชื่อมไมค์ไมค์นี่ลองเบิ่งบ่รู้ว่ามันมันได้บ่นะ
อืม
เลย เลยลองเบิ่งคันได้สิไลฟ์ จักหนึ่งนาทีจักหยังไป
โรงแรมไปใส่ไฟ
ถึงเซเว่น
ฮะ หาหาใส่ทางไหนเย็นบ่
ว่ามันถึงเซเว่น ผมเห็นตอนแรกก็ว่าถุงเซเว่นถุงเซเว่น เฮ้ยเซเว่นดิบุ
บอสผมให้ฉายาครับ
เซเว่นหน่อยว่าเพิ่น
อาชิตะชาโดแบ็ก
อหย่างเนาะ
ชาโดแปลว่าดาบดาบดำ
โอ้
สตอมชาโด
โอ้มีหนึ่งคนแล้วไลฟ์มาหนึ่งนาที
อาชิตะชาโดแบล็ก
ซามูไรซอยจุดีกว่า
ซามูไร
ลงเดินลงไปได้ไหมพี่
สั่งสั่งมาเท่าใดซามูไรนี่
พักก่อนครับ
ซามูไรซอยจุดีกว่า
เกือบหมื่นนะครับ
เดี๋ยว
โอ้
ไม่พูดเล่น
เอ่ออันนี้
เอาไป